สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The Crown Channel ครับ และเรายังอยู่กับ The Crown of Spain ซึ่งตอนนี้เรามาเกินครึ่งทางแล้วครับ นับจากนี้ครับอีกเพียง ห้า ตอนเท่านั้น Crown of Spain จะจบลงแล้วครับเรียกว่าเหลือ ห้า ตอนสุดท้ายแล้วครับ แต่ตอนนี้ไม่ไม่นับตอนนี้นะ นับต่อจากนี้ไปอีก ห้า ตอนก็จะถือว่าครบเบ็ดเสร็จสำหรับ The Crown of Spain แล้วครับสำหรับตอนนี้เราติดค้างกันไว้เป็นอาทิตย์เลยนะฮะกับกษัตริย์องค์นี้คือการ์โลสที่สี่ ซึ่ง เหตุการณ์ของการ์โลสที่สี่นะครับดันไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระดับโลกอย่างการปฏิวัติฝรั่งเศส และการ์โลสที่สี่นี่แหละครับคือคนที่ส่งมอบบัลลังก์สเปนให้กับนโปเลียนซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ พระเจ้าการ์โลสที่สามนะครับถือเป็นกษัตริย์ผู้เปี่ยมความสามารถแล้วก็เป็นผู้ที่ฟื้นฟูสถานภาพสเปนให้กลับสู่ความเป็นมหาอำนาจยุโรปที่รุ่งเรืองได้อีกครั้ง แต่ทว่าผู้สืบทอดราชบัลลังก์ต่อจากพระองค์อย่างพระโอรสองค์โตของคือพระเจ้าการ์โลสที่สี่ กลับเป็นกษัตริย์ที่ไร้ความสามารถ ไร้สติปัญญาไร้ความเฉลียวฉลาด ยิ่งไปกว่านั้นครับ พระองค์ไม่มีคุณสมบัติในความเป็นผู้นำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัชสมัยของพระองค์ดันไปเผชิญกับเหตุการณ์วิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ที่กระทบยุโรปทั้งทวีปอย่างการปฏิวัติฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นั่นเองครับ เมื่อการโลสที่สี่ขึ้นครองราชย์การโลสที่สี่เลือกที่จะไม่ทำหน้าที่ด้วยตัวเองมาตั้งแต่แรกครับและทรงแต่งตั้งเสนาบดีคนสำคัญของการโลสที่สามนั่นก็คือกงเดเดฟลอริดาบลังกาขึ้นมาทำหน้าที่และด้วยยุคนั้นนะครับเป็นยุค Enlightenment หรือยุคประเทืองปัญญาของยุโรปเพราะฉะนั้นปัญญาชนคนสำคัญหลายๆคนของสเปนก็ตบเท้ากันเข้ามาเป็นเสนาบดีและเขาก็ยึดแนวนโยบายของพระเจ้าการโลสที่สามอย่างเข้มแข็งซึ่งจริงๆแล้วนะฮะก็ควรจะทำให้สเปนเนี่ยก้าวหน้ารุ่งเรืองมากกว่าเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสนามหาเสนาบดีอย่างฟลอริดาบลังกาเนี่ยนะฮะยังเป็นผู้พยายามที่จะรักษาสมดุลอำนาจระหว่างสเปนกับฝรั่งเศสเอาไว้อย่างที่การโลสที่สามรักษามาตลอด แต่แล้วครับวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หลังการครองราชย์ของการโลสที่สี่ไม่ถึงปีเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นครับ ฝรั่งเศสเกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ขึ้นครับและการปฏิวัติครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลเปลี่ยนแปลงแค่ในฝรั่งเศสแต่กระทบยุโรปทั้งทวีปเรียกได้ว่าราชบัลลังก์ยุโรปทั้งทวีปสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นจากการปฏิวัติฝรั่งเศสครับเพราะว่าในการปฏิวัติครั้งนี้ไม่ใช่การปฏิวัติเพื่อเปลี่ยนตัวผู้ทำหน้าที่บริหารประเทศเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาครับ แต่มันคือการปฏิวัติเพื่อล้มล้างสถาบันกษัตริย์องค์กรเก่าแก่ที่อยู่คู่ยุโรปและไม่มีใครคาดคิดมาก่อนครับว่าสถาบันนี้จะถูกโค่นล้มออกไปจากยุโรปด้วยฝีมือของฝูงชน โดยเฉพาะยิ่ง สถาบันกษัตริย์ฝรั่งเศสซึ่งยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาตั้งแต่สมัยไหนโดยเฉพาะยิ่งชุกยุคหลุยที่สิบสี่ที่เรียกว่าเป็นมหาอำนาจและเป็นพี่เบิ้มใหญ่ของยุโรปกลับต้องมาล่มสลายแล้วก็กลายสภาพเป็น สาธารณรัฐ สเปนอยู่ติดกับฝรั่งเศสครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบโดยตรงและใกล้ชิดที่สุดฟลอริดาบลังกาจึงต้องประคองสมดุลในประเทศตัวเองครับ ที่จะประคับประคองความสัมพันธ์และปกป้องฝรั่งเศส แต่ทว่าสเปนกับฝรั่งเศสมีความสัมพันธ์อันดีมาอย่างยาวนานครับและสเปนกับฝรั่งเศสเองก็บรรลุข้อตกลงมากมายหลายอย่าง ดังนั้นครับบรรดาผู้นำของสเปนเลยเกรงว่าการปฏิวัติฝรั่งเศสจะกลายเป็นเชื้อร้ายครับที่จะลามเข้ามาในสเปน แต่ทว่าผลประโยชน์ทางการค้าก็เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถละเลยได้จริงๆครับดังนั้นครับฟลอริดาบลังกาจึงตัดสินใจดำเนินนโยบายแบบประนีประนอมแทนที่เขาจะคว่ำบาตรฝรั่งเศสเหมือนที่ประเทศอื่นๆในยุโรปทำเขาเลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์ต่อไปครับโดยยินดียอมรับสาธารณรัฐใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้น แล้วก็ยังต้อนรับผู้ลี้ภัยจากฝรั่งเศส แต่ทว่าพระเจ้าการ์โลสที่สี่กลับไม่พอใจแนวทางของฟลอริดาบลังกาครับพระองค์กังวลสถานภาพของพระเจ้าหลุยที่สิบหกซึ่งเป็นพระญาติของพระองค์แล้วก็กลัวว่าแรงกดดันของฝรั่งเศสนี้จะลามมาถึงสเปนจนก่อให้เกิดกลุ่มที่ต้องการล้มล้างกษัตริย์สเปนเหมือนกัน การรับรองรัฐบาลที่เป็นสาธารณรัฐเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำในสายตาของการโลสที่สี่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคาตาลุญญานะครับซึ่งเป็นแคว้นที่มีท่าทีต่อต้านราชวงศ์สเปนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วก็แสดงท่าทีการชื่นชมการปฏิวัติฝรั่งเศสอย่างออกหน้าออกตาอย่างมาก ฝ่ายพระราชินีมาเรียลุยซาแห่งปามาซึ่งเป็นมเหสีของพระองค์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นพระธิดาของฟิลิปดยุคแห่งปามาก็ฟิลิปแห่งดยุคแห่งปามาก็คือโอรสของพระเจ้าเฟลิเป้ที่สี่กับราชินีอลิซาเบธแห่งปามานั่นเองนะฮะแล้วก็คนสนิทของพระราชินีมาเรียลุยซาอย่างมานูเอลเดโกดอยซึ่งเป็นคน มาจากอิตาลีเนี่ยไม่พอใจฟลอริดาบลังกาอยู่แต่เดิมแล้วครับซึ่งอันเกิดจากการที่ฟลอริดาบลังกาเนี่ยมีมีนโยบายในการเก็บภาษีจากชนชั้นสูงทั้งสองเลยจัดการเป่าหูพระเจ้าการ์โลสครับเพราะว่ามาเรียลุยซ่ารู้ว่าผัวตัวเองเป็นคนโง่ครับพูดนิดหน่อยปั่นนิดหน่อยก็เชื่อแล้วดังนั้นครับ มาเรียลุยซ่าก็เลยบอกว่าการประนีประนอมกับสาธารณรัฐฝรั่งเศสคือความพยายามในการล้มล้างราชวงศ์สเปน จริงๆแล้วราชวงศ์สเปนควรแข็งกร้าวครับเพื่อปกป้องการปกครองแบบราชาธิปไตยเอาไว้และฟลอริดาบลังกาก็คือกบฏครับซึ่งกำลังจะล้มล้างราชวงศ์สเปนก็อย่างที่บอกครับการโลที่สี่ไม่มีสติปัญญามากมายนัก โดน fake news เข้าหน่อยก็เชื่อแล้วครับสุดท้ายการโลที่สี่ก็ปลดฟลอริดาบลังกาออกจากตำแหน่ง วันที่ฟลอริดาบลังกาถูกปลดออกจากตำแหน่ง เขาได้กล่าวเตือนพระเจ้าการโลสครับว่าสเปนกำลังจะสูญเสียเอกราชฝรั่งเศสจะเข้ามาปกครองสเปนและถึงเวลานั้นพระองค์ต้องรับผิดชอบ และดูเหมือนว่าคำพูดของเขาเป็นความจริงครับโกดอยเข้ามามีอำนาจแทนที่ฟลอริดาบลังกาและเข้าไปดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารนโยบายของการโลสที่สามถูกทำลายครับโกดอยอ้างเรื่องฝรั่งเศสในการเที่ยวกวาดล้างศัตรูทางการเมืองและทำการยกเลิกภาษีชนชั้นสูงและฟื้นคืนระบบอภิสิทธิชนกลับมาครับซึ่งการโลสที่สามเป็นคนยกเลิกออกไปแล้วประชาชนต้องมารับภาระภาษีอย่างหนักตามเดิมครับและเมื่อใดก็ตามที่มีการแสดงออกหรือความคิดเห็นใดๆเกี่ยวข้องสาธารณรัฐซึ่งความจริงไม่เกี่ยวหรอกครับบางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวเพียงแต่พูดถึงความเดือดร้อนของพวกเขาเองก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกนิยมสาธารณรัฐและก็จบลงด้วยการปราบปรามโยนเข้าคุกไม่ก็สังหารทิ้งการกระทำดังกล่าวของโกดอยเสนาบดีของการโลสที่สี่คือการพยายามปิดมือด้วยฟ้าปิดฟ้าด้วยมือครับมันไม่สามารถปิดได้มันไม่สามารถสกัดกั้นความคิดเสรีนิยมได้ครับปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง สถาสภาแห่งชาติฝรั่งเศสตัดสินใจยกเลิกระบอบกษัตริย์ครับและสถาปนาสาธารณรัฐขึ้นมาจริงๆคราวนี้ล่ะครับ กระแสปฏิวัติกระเพื่อมรุนแรงทั่วยุโรปแม้แต่ในสเปนครับยิ่งการประหารชีวิตพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกเกิดขึ้นประชาชนก็เริ่มพูดถึงความฝันที่พวกเขาจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการปกครองการลดอำนาจกษัตริย์ลงและการได้สิทธิเสรีภาพซึ่งเป็นสิ่งที่การโลสที่สี่หวาดกลัวมากกว่าสิ่งอื่นใด ดังนั้นครับบรรดาชาติยุโรปทั้งหลายซึ่งก็กลัวไม่แพ้กับการโลที่สี่จึงตัดสินใจรวมตัวกันทำสงครามกับสาธารณรัฐฝรั่งเศสครับเพื่อคืนราชบัลลังก์ให้ราชวงศ์บูบงและยุติความคิดที่จะปฏิวัติพูดง่ายคือการทำลายแนวคิดเสรีนิยมแนวคิดประชาธิปไตยทั้งหมดแล้วฟื้นคืนสเปนฝรั่งเศสกลับสู่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แน่นอนครับสเปนกระโจนเข้าร่วมสงครามในที่นี้แทบจะทันทีแล้วก็ปลุกแนวคิดกษัตริย์ผู้พิทักษ์ศาสนาจักรขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับกระแสการปฏิวัติของประชาชน แต่สเปนไม่สามารถรุกคืบเข้าไปในฝรั่งเศสได้ครับซ้ำร้ายครับสเปนกลับเป็นฝ่ายถูกฝรั่งเศสรุกเข้ามาซะอีกกลุ่มสาธารณรัฐถูกจัดตั้งขึ้นในใจกลางกรุงมาดริดเลยครับแม้ว่าจะถูกปราบปรามมากแค่ไหนกลุ่มนี้ก็ขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆและยิ่งเมื่อทำสงครามไม่คืบหน้าครับกระแสการปฏิวัติก็รุนแรงขึ้นโกดอยก็เลยคิดเปลี่ยนแผนครับว่าหากพวกเขาตัดสินใจเป็นมิตรกับฝรั่งเศสก็น่าจะลดกระแสปฏิวัติและทำให้เห็นว่าราชสำนักพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเสมอ แล้วก็นำไปสู่สนธิสัญญาบาเซิลครับในปี หนึ่งพันเจ็ด ร้อยเก้าสิบห้า สเปนได้ดินแดนที่ฝรั่งเศสยึดไปครับแต่ว่าต้องยกซานโตโดมินิโกให้กับฝรั่งเศส จากนั้นครับก็ได้ทำสนธิสัญญาอีกฉบับชื่อว่าอิลเดฟองโซครับในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เพื่อร่วมเป็นพันธมิตรในการต่อต้านอังกฤษครับแต่ทว่าผลของการทำสนธิสัญญาฉบับนี้ไอ้สนธิสัญญาอิลเดฟองโซเนี่ยทำให้สเปนต้องยอมตัวเองกลายไปเป็นรัฐบริวารของฝรั่งเศสโดยอัตโนมัติครับกองทัพฝรั่งเศส เป็นฝ่าย เข้ามาบัญชาการและชี้นำราชสำนักสเปนแล้วยังบังคับให้สเปนคืนหลุยเซียนาให้แก่ฝรั่งเศสด้วยและการรบทางทะเลกับอังกฤษก็นำความพ่ายแพ้ครั้งมโหฬารมาให้กองทัพสเปนอีกหนึ่งครั้งครับ แม้ว่าพระนางมาเรียลุยซาจะพยายามปกป้องโกดอยอย่างสุดชีวิตนะครับแต่การกระทำของเขาสร้างกระแสความไม่พอใจและยิ่งความพ่ายแพ้ของกองทัพสเปนสุดท้ายพระนางต้องยอมให้โกดอยถูกปลดออกจากตำแหน่งครับแล้วก็ส่งผลให้แต่งตั้งฟรานซิสโกซาวิดราขึ้นมาเป็นเสนาบดีแทน แต่ทว่าครับซาวิดราเป็นพวกนิยมฝรั่งเศสมากกว่าโกดอยซะอีกถึงขั้นที่แทบจะเอาสเปนไปหมอบคาบราบแก้วกลายเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสอยู่มรมล่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเมื่อฝรั่งเศสเกิดการรัฐประหารภายในและได้ผู้นำคนใหม่ที่ชื่อว่านโปเลียนโบนาปาร์ตครับนโปเลียนคือบุคคลที่พลิกสถานการณ์ในยุโรปครับสเปนซึ่งผูกพันอยู่กับฝรั่งเศสอยู่เลยก็เลยไม่ได้รับความเสียหายจากสงครามใหญ่ที่นโปเลียนเป็นผู้ก่อขึ้นยิ่งไปกว่านั้นครับสเปนเป็นฝ่ายสนับสนุนฝรั่งเศสในการทำสงครามกับอังกฤษที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มประเทศผู้ต่อต้านสาธารณรัฐแทนที่ออสเตรียและปรัสเซียซึ่งถูกนโปเลียนจัดการไปจนแทบไม่เหลือซากเลยนะครับพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่หนึ่งพระอนุชาของพระเจ้าการโลสที่สี่ซึ่งได้ไปเป็นกษัตริย์ปกครองอาณาจักรเนเปิลและซิซิลีนะครับถือโอกาสที่นโปเลียนกำลังทำสงครามกับเยอรมันเนี่ยบุกโจมตีรัฐพระสันตะปาปาแต่ว่าไม่สำเร็จครับการโลสที่สี่เองก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้าน้องชายอย่างเฟอร์ดินานด์ที่หนึ่งอยู่แล้วเขาก็เลยยุให้นโปเลียนยึดเนเปิลซะเลยครับนโปเลียนเองก็ต้องการจะปกครองแหลมอิตาลีแหละครับเพราะจะได้มีสิทธิอำนาจในฐานะผู้พิทักษ์ศาสนาจะได้มีความชอบธรรมมากขึ้นแต่จริงๆแล้วนโปเลียนไม่ได้ศรัทธาศาสนาอะไรเลยนะฮะเขาก็เลยถือโอกาสที่การโลสเปิดทางให้ขนาดนี้ครับเข้ายึดเนเปิลซะเลยโดยการโลสหวังใจครับว่าเฟอร์ดินานด์จะถูกปลดและบัลลังก์เนเปิลจะถูกส่งมาให้ทางสเปนแต่ปรากฏว่า เปล่าเลยครับ นอกจากนโปเลียนจะไม่ให้เนเปิลกับสเปนแล้วเขาดันแต่งตั้งพี่ชายตัวเองไปเป็นกษัตริย์เนเปิลครับแล้วก็ให้และบังคับให้การโลสเนี่ยสละสิทธิในเนเปิลทั้งหมดแล้วก็ให้การโลสตั้งรัฐบาลสเปนที่มีแต่ขุนนางนิยมฝรั่งเศสเท่านั้น สิ่งนี้ครับทำให้ขุนนางและชนชั้นสูงคนสเปนจำนวนมากไม่พอใจอย่างมากแล้วก็หันไปหาอังกฤษเพื่อทำการต่อต้านการโลสที่สี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโกดอยซึ่งตอนนี้พลิกข้างกลับมาแสดงการต่อต้านนโปเลียนอย่างชัดเจนมากๆอยู่แล้ว เมื่อนโปเลียนสถาปนาจักรวรรดิฝรั่งเศสและสวมมงกุฎตัวเองกลายให้ตัวเองกลายเป็นจักรพรรดินะครับการ์โลสที่สี่เนี่ยพอใจอย่างมากครับเพราะคิดว่านโปเลียนจะฟื้นฟูระบบกษัตริย์แต่ว่าพระราชินีมาเรียลุยซาและก็โกดอยไม่เชื่อเช่นนั้นครับนโปเลียนต้องการใช้สเปนเพื่อทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนั่นก็คือความฝันสูงสุดของนโปเลียน คือการยึดครองอังกฤษครับหรือการสยบอังกฤษนั่นเองดังนั้นครับนโปเลียนต้องใช้พื้นที่และทรัพยากรจำนวนมหาศาลจากสเปนในการเข้าไปรบกับอังกฤษก็เลยเอาใจสเปนด้วยการอยู่ๆก็ยกเนเปิลคืนให้สเปนซะงั้นครับเพื่อให้สเปนเนี่ยไปทำสงครามร่วมกับฝรั่งเศสกับอังกฤษแต่ซะว่าสเปนเนี่ยไม่ได้มีสิทธิในการปกครองเนเปิลจริงนะครับการ์โลสกลายเป็นกษัตริย์เพียงในนามครับเพราะจริงๆแล้วผู้ปกครองเนี่ยเป็นรัฐบาลฝรั่งเศส ซึ่งมีอำนาจอย่างแท้จริงซ้ำร้ายครับในปี หนึ่งพันแปดร้อย สเปนดันเผชิญกับโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า แปดหมื่น คนซึ่งโรคระบาดที่ว่านี้ระบุว่าเป็นโรคไข้เหลืองนะครับตอนนั้นเองครับนโปเลียนก็เลยส่งน้องชายตัวเองคือลูซิองโบนาปาร์ตมาเป็นทูตประจำสเปนแต่ทว่าลูซิองนะครับกลับเป็นผู้มีอำนาจเหนือเสนาบดีเหนือคณะเสนาบดีทั้งมวลและมีอำนาจมากกว่าการ์โลสที่สี่ครับเขาสามารถชี้นำการ์โลสที่สี่อย่างไรก็ได้เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ว่าฝรั่งเศสจะให้ทำอะไรสเปนก็จะทำตามทั้งหมดเลยครับมันสร้างความไม่พอใจให้คนสเปนอย่างมากเลยครับใครก็ตามที่ต่อต้านฝรั่งเศสจะถูกปราบปรามอย่างหนักแม้แต่พระนางมาเรียลุยซาซึ่งเป็นพระราชินีครับการ์โลสที่สี่ยังสั่งคุมขังเพราะพระนางปฏิเสธที่จะแสดงความเคารพต่อฝรั่งเศส ตอนนี้ครับการ์โลสที่สี่ผู้แสนจะเก่งกาจและคิดว่าตัวเองชาญฉลาดที่สุดเนี่ยกลายเป็นหุ่นเชิดของนโปเลียนโดยที่ยังไม่รู้ตัวและยิ่งเมื่อออสเตรียยอมแพ้และสงบศึกกับฝรั่งเศสครับนโปเลียนก็ถือโอกาสยึดดินแดนที่ให้สเปนกลับมาเป็นโดยที่สเปนไม่สามารถโต้เถียงอะไรได้ครับก็คือดินแดนที่นโปเลียนเดิมยกเอาใจให้สเปนเพื่อเอาใจครับอยู่ๆครับนโปเลียนก็ยึดคืนไปซะงั้นโดยที่การ์โลสที่สี่เถียงไม่ออกเถียงไม่ได้และไม่สามารถเถียงได้ด้วยการ์โลสที่สี่ก็เลยได้แต่เทิดทูนฝรั่งเศสครับและนับวันพระองค์ก็เทิดทูนฝรั่งเศสมากขึ้นแล้วก็เชื่อด้วยครับว่าถ้าฝรั่งเศสทำลายอังกฤษลงได้สเปนจะได้รับสิทธิทางทะเลคืนและถึงตอนนั้นพระองค์ก็จะตลบหลังทำลายฝรั่งเศสซะเองดูความคิดของการ์โลสที่สี่นะฮะมันเป็นความคิดบ้องตื้นสุดๆเลยฮะแล้วก็สเปนพระองค์ก็คิดต่อนะครับว่าถ้าตลบหลังแล้วพระองค์จะกลายเป็นผู้นำสูงสุดของยุโรปและก็มีมหาอำนาจความเดิมนี่คือความคิดที่โง่เง่าบ้องตื้นที่สุดเลยฮะเท่าที่เคยได้ยินมาแม้สเปนจะเอาชนะโปรตุเกสตามคำสั่งของฝรั่งเศสได้สำเร็จครับแต่กลับกันครับอังกฤษแม้ว่านโปเลียนจะเก่งกาจแค่ไหนเขาไม่เคยเอาชนะอังกฤษได้แม้แต่ครั้งเดียวครับยิ่งนโปเลียนห้ามการค้าขายกับอังกฤษเศรษฐกิจสเปนก็ยิ่งวิกฤตหนักครับหนักกว่าของฝรั่งเศสอีกเพราะว่าฝรั่งสเปนเนี่ยมีรายได้ส่วนใหญ่มาจากการค้าขายกับอังกฤษไม่เท่านั้นนะครับ สเปนยังถูกบังคับให้เข้าร่วมรบในยุทธการทราฟาการ์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้า ซึ่งจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของฝ่ายฝรั่งเศสและพันธมิตรของฝรั่งเศสนั่นเอง ตอนแรกนะครับนโปเลียนมั่นใจว่าจะเอาชนะกองทัพเรือได้ครับแต่ทว่านายกรัฐมนตรีอังกฤษตอนนั้นคือวิลเลียมพิตต์จูเนียร์หรือพิตต์ผู้เยาว์เนี่ยนะฮะ ถูกซึ่งถูกนโปเลียนปรามาสมาตลอดว่าเป็นเด็กน้อยไม่มีความรู้ด้านการทหารเลยเป็นนักการเมืองมาทั้งชีวิตเป็นนักคิดนักเขียนแต่ทว่าพิตต์เดอะยังเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นนักกฎหมายมาทั้งชีวิตเขาไม่มีความสามารถทางทหารก็จริงครับแต่ วิลเลียมพิตต์ผู้เยาว์มีความสามารถในการมองคนและเลือกใช้คนได้ถูกงานเรียกได้ว่า right man on the right job ใช้ถูกคนด้วยครับนี่คือสูตรสำเร็จของวิลเลียมพิตต์ผู้เยาว์ครับว่าทำไมเขาถึงเป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกได้ฉายาว่าสามัญชนผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลเนี่ยนะฮะเพราะความสามารถตรงนี้แหละครับคือเขาเลือกใช้คนได้ถูกงานและนายทหารที่เขาเลือกเอาไปชนะนโปเลียนในยุทธการทราฟาการ์ก็คือลอร์ดโฮราชิโอเนลสันดยุคแห่งบรอนเดครับเนลสันวางแผนการรบอย่างแม่นยำหลอกกองเรือผสมฝรั่งเศสสเปนแล้วกองเรือของนโปเลียนก็ถูกทำลายจนย่อยยับกลางทะเลเลยครับความพ่ายแพ้ที่ทราฟาการ์ปลุกกระแสต่อต้านนโปเลียนกลับมาอีกครั้งชาติยุโรปทั้งหลายที่เคยสยบยอมต่อนโปเลียนก็มีพลังกลับมาต่อต้านนโปเลียนและเขาก็เห็นแล้วว่ามีผู้นำคนใหม่ที่สูสีดูดีจะสู้กับนโปเลียนได้นั่นก็คืออังกฤษครับพวกเขาเลยหันไปสนับสนุนอังกฤษนโปเลียนต้องการพันธมิตรและกำลังพลเพิ่มครับเขาเลยทำการปลดเฟอร์ดินานด์ที่หนึ่งออกจากตำแหน่งกษัตริย์เนเปิลและแต่งตั้งพี่ชายตัวเองคือยอแซฟโบนาปาร์ตเข้าไปเป็นกษัตริย์เนเปิลแทน กาโลสตะลึงมากครับว่าอยู่ๆสิทธิ์ของเขาในในอิตาลีก็ถูกเพิกถอนออกไปโดยที่เขาทำอะไรไม่ได้และในขณะเดียวกันครับโดยที่กาโลสไม่ทันจะได้ไหวตัวประชาชนก็ลุกขึ้นมาต่อต้านพระองค์สเปนต้องตกต่ำและกลายเป็นอาณาเป็นดินแดนในอานัตคำสั่งของฝรั่งเศสเพราะกาโลสที่สี่ฝูงชนโกรธแค้นมากครับรวมตัวกันบุกทะลวงพระราชวังหลวงในมาดริดและบังคับให้กาโลสสละบัลลังก์ครับ กาโลสสละบัลลังก์ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม หนึ่งพันแปดร้อยแปด ก่อนจะรีบเสด็จไปขอการคุ้มครองจากกงสุลฝรั่งเศส ประชาชน เลือกพระโอรสองค์โตของกาโลสคือเฟอร์นันโดขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเฟอร์นันโดที่เจ็ดซึ่งรายละเอียดในช่วงนี้ก็จะเดี๋ยวขอไปพูดในตอนของเฟอร์นันโดเองนะครับ เอาเป็นว่าเฟอร์นันโดน่ะมันมีมีนโยบายต่อต้านฝรั่งเศสอย่างรุนแรงสุดท้ายนโปเลียนบังคับให้เฟอร์นันโดสละบัลลังก์ครับ เพราะว่านโปเลียนไม่สามารถปกครอง สเปนได้ก็เลยไปบีบให้เฟอร์นันโด สละบัลลังก์แล้วก็จับเฟอร์นันโดเนี่ยไปอยู่ที่ฝรั่งเศสนะฮะท่ามกลางความงุนงงของคนทั้งประเทศครับเพราะว่าระหว่างที่การปฏิบัติการนั้นเดี๋ยวจะไปเล่ารายละเอียดทีนะครับว่าปฏิบัติการมันปฏิบัติงานยังไงในตอนของเฟอร์นันโดที่เจ็ดแต่เอาเป็นว่าสุดท้ายเฟอร์นันโดถูกบีบให้สละบัลลังก์และถูกนำตัวไปฝรั่งเศสส่วนนโปเลียนนะครับก็เมื่อเอาเฟอร์นันโดไปแล้วแล้วก็ประกาศเฟอร์นันโดเป็นกบฏก็จัดการให้กาโลสเนี่ยกลับมาครองบัลลังก์ฝรั่งสเปนอีกหนึ่งครั้งในวันที่ หก พฤษภาคม หนึ่งพันแป แปดร้อยแปด จากนั้นครับการ์โลสกับนโปเลียนก็ทำสนธิสัญญากัน แต่แล้วจู่ๆครับการ์โลสก็ไปเพิ่มข้อสัญญาบางอย่างขึ้นมาโดยการพระองค์ประกาศยกบัลลังก์สเปนให้นโปเลียนครับ โดยมีเงื่อนไขว่านโปเลียนจะต้องรักษาเอกภาพของศาสนาจักรคาทอลิกและจักรวรรดิสเปนเอาไว้ ส่วนการ์โลสยินดีที่จะเดินทางไปประทับอยู่ในฝรั่งเศสเป็นการถาวร นโปเลียนเข้าครอบครองฝรั่งเศสแบบง่ายๆเลยครับ แล้วก็แต่งตั้งพี่ชายตัวเองคือโยเซฟ ซึ่งเดิมเป็นกษัตริย์แห่งเนเปิลเนี่ยมาเป็นกษัตริย์สเปนครับ พอเป็นกษัตริย์สเปนโยเซฟยอเซฟใช่ไหมฮะ ภาษาอังกฤษก็คือโจเซฟ ภาษาสเปนเขาอ่านออกเสียงว่าโคเซ่ครับ ก็เลยกลายเป็นพระเจ้าโคเซ่ที่หนึ่งแห่งราชวงศ์โบนาปาร์ตที่ได้ปกครองสเปน ส่วนการ์โลสที่สี่และเฟอร์นันโดที่เจ็ดรวมถึงราชวงศ์สเปนก็ถูกบังคับให้ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสในฐานะตัวประกันครับ แม้ว่าในเวลาต่อมานะครับเมื่อนโปเลียนถูกโค่นล้มแล้ว และพระเจ้าโคเซ่ก็ตัดสินใจลี้หนีออกจากสเปนไปแล้วในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ปรากฏว่าผู้ที่ได้รับเชิญกลับมาครองบัลลังก์สเปนคือเฟอร์นันโดที่เจ็ดครับ ส่วนการ์โลสที่สี่ คนสเปนไม่ต้อนรับครับ รัฐสภาสเปนตัดสินใจปลดการ์โลสที่สี่ออกจากตำแหน่งถาวรในฐานะคนทรยศครับ และไม่ได้รับอนุญาตให้กลับสเปนชั่วชีวิต เขาร่อนเร่พเนจรไปทั่วยุโรปครับ พักที่โน่นที พักที่นี่ทีจนมาได้ที่พักทั่วถาวรที่กรุงโรมครับ ก่อนจะสวรรคตในวันที่ ยี่สิบ มกราคม หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า ขณะมีอายุ เจ็ดสิบ ปี และก็ต้องรอเวลาอีก สิบ ปีเต็มๆเลยครับ กว่าพระศพจะได้รับอนุญาตให้กลับมาฝังรวมกับบรรพบุรุษที่กรุงมาดริดในประเทศสเปนนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของพระเจ้าการ์โลสที่สี่เรียกได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เริ่มเข้มงวดแล้วนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงสับไปสับมามากๆเลยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของพระเจ้าเฟอร์นันโดที่เจ็ดบวกกับพระเจ้าโคเซ่ที่หนึ่งซึ่งมันเป็นช่วงเชื่อมต่อช่วงคาบเกี่ยวกัน ก็ขออนุญาตเล่าสองตอนพร้อมกันเลย แล้วก็จะมีตอนยาวครับ นั่นก็คืออิซาเบลที่สอง ราชินีนาถเพียงหนึ่งเดียวของสเปน ซึ่งเดี๋ยวเรื่องราวของพระนางก็มีความเข้มข้นเดียวกันนะฮะ แล้วก็มันก็มีส่วนพัวพันที่ทำให้เกิดระบอบสาธารณรัฐในสเปนด้วย ซึ่งเดี๋ยวตอนต่อจากนี้นะครับ ก็นับได้ห้าตอนก็ถือว่าจะสิ้นสุด The Crown of Spain แล้วครับ ซึ่งเรื่องราวเป็นไงอย่าลืมติดตามชมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของทั้ง The Crown Channel และ The PANNAVIT แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง หรือตอนนี้เรามี Super Thanks แล้วก็ให้กำลังใจเป็นการให้กำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ